สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่คอลเร็กชันกัน แล้วก็ ไม่ได้มีเยอะมากนะ เพราะว่าตอนแรกมีประมาณ 60 กว่าชิ้น ตอนนี้ก็ ปล่อยไปหมดแล้วนะ ก็ ขออภัยด้วยนะ ปล่อยเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเหลือกี่ชิ้น ก็ไม่ได้นับแล้วก็มาดูกันเลย ชิ้นแรก นะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวให้ดูที่ไม่ใช่สกุชชี่ก่อน ตัวนี้นี่เลยที่อันนี้ พอไปซื้อมาจากญี่ปุ่น ซื้อมาตัวเดียวเอง ดูราคาสิ อ่านไม่ออก อะไรก็ไม่รู้ นี่ ประมาณนี้ จะเป็นตัวคิตตี้อย่างนี้นะ มาเป็นสกุชชี่กันเลย ชิ้นแรกจะเป็น ใส่แพ็กเกจหูฟังเลยนะเนี่ย อันนี้ตอนแรกมองเห็นไหมนี่ จะเป็น เมลอนบันหน้ายิ้มสโลในแพ็กเกจนะ ชิ้นต่อไป โอ้ในนี้มันรวมมาใหญ่ในนี้เลย ให้ดูข้างๆ จะเป็นนี่เลย บันหน้ายิ้ม เสมือนจริงมาก ก็จะเป็นบันหน้ายิ้ม เป็นบันหน้าตลก ชิ้นต่อไปก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ กล้องสวยมากเลย ประมาณนี้นะ ก็ เป็น ไอติม เห็นไหม นี่นะ ก็จะเป็นตำหนิ แล้วก็ตรงนี้ นุ่มสโลนะ อยากปล่อยบอกได้นะตัวนี้ ตัวต่อไปจะรีบรีวิวนะคลิปเดี๋ยวคลิปนะ จะเป็นปังปอนคิตตี้ ขอไม่เกิดแพ็กเกจนะสโลนะ ตัวต่อไปจะใส่ถุงนี้นะ เดี๋ยวตัวแรกก่อน จงหล่นลงมา จะเป็นบันคิตตี้ ก็บันธรรมดาแต่งหน้าอีก ก็ นี่เลย ไอ้นุ่มมากเลยตัวเนี้ย จะเป็นสกุชชี่ยาง จะเป็นในกล่องนี้นะคลิปจะสั้นนิดนึงเพราะว่ารีวิวแบบไม่ละเอียดนะ ใส่ในถุงน่ารักมากเลย ชิ้นแรก จัมโบ้มากๆชิ้นแรก นี่ บันกุเดธรรมาดูสิมันเป็นขนาดใหญ่ปกตินะนี่จะเป็นด้านหลังสโลว์นิดๆนะ คาบิจำได้ไหมที่เรารีวิวไปตอนนั้น ดูตอนนี้สิ ปัจจุบันเป็นอย่างนี้แล้ว สโลว์มาก ก็จะเป็น กล้วยยืด ถือกล้องอยู่นะเนี่ย เราเป็นบ้า นี่จะเป็นกล้วยยืดอย่างนี้ โฟกัส มันโฟกัสไม่ได้อะกล้องนี้ มันเป็นกล้องหน้านะ ยืดๆนะ ก็จะเป็น ลูกเจี๊ยบ เนื้อแน่นสโลว์ก็จะเป็นพวกที่ไม่ใช่สกุชิกจะเป็นกระดาษโน้ตนะ ก็เยอะอยู่อะ นี่ให้ดู preview แค่นี้เป็น preview นะ ไม่ใช่รีวิว ก็จะดูแบบไม่ละเอียดนะ ด้านหลังด้านหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย